สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับผม วันนี้อาจารย์สุริยาสิพาพี่น้องไปเบิงควายนะครับ อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหันอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิเดินทางไปเบิ่งว่า ราคาสิถูกสิแพงจังไดนะครับ หรือว่าช่วงระยะนี้ราคาสิเป็นจังไดนะครับ จังไดกะไปเบิ่งนำกันครับผม เอาก่อนสิไปเบิ่งนำกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้บ่าวสุริยานะครับผม ไปเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาไปเบิ่งนำกันครับผมไปเดินทางไปจังหวัดมหาสารคามนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าซื้อดีเวียดนามนี่คิดว่าเสียออกไปหลายพันอยู่หรอกมื้อนี้ครับแต่ละมื้อแต่ละมื้อแต่มื้อนี้กำลังซื้อดีขายดีครับ งัวก็ ขายดีควายก็ขายดี แต่ราคายังบ่ทันดีไปไหนเด้อครับ แต่ว่าหม่องดีคือเวียดนามมาซื้อดีนะครับ เพราะว่าช่วงระยะนี้ก็ต้อง เอ่อเอามาแล้วก็ถ้าบ่มีเวียดนามนี่ก็จะจักสิขายให้ผู้ใดคันคนไทยเฮาก็สิซื้อแน่บ่ซื้อแน่นะครับแต่ว่าเวียดนามนี่เขาตั้งใจมาซื้อครับครับผม เอาแต่ว่าราคาคุยกันเอาเองนะครับเด้ออยากได้ราคาแพงอยากได้ราคาอะไรก็คุยกันเอาเด้อครับเด้อตกลงราคากันเอาเองนะครับผมไปครับพี่น้องไปละไปหาเบิ่งเปิดเบิ่งราคาควายต่อไปครับผมนี่บรรยากาศมุมสูงนะครับพ่อควายใหญ่ควายโอ้ครับควายผู้ตัวนี้บ่มันธรรมดาครับโอ้ยครับสูงเท่าไหร่ครับผม
ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้ากะโหลกใหญ่แม่ลูกสายทางไหนนอ
โอ้โหคือกันเด้พ่อ
แต่ว่าลูกตั้งแต่พอพันพอพันดีเนาะ
ผมซื้อมาคือกันครับ
โอ้ซื้อมาคือกัน แต่ว่าบัดนี้เปิดราคาไปเท่าไหร่ครับผม
หกหมื่นห้าพันบาทครับ
เปิดราคาไปหกหมื่นห้าพันบาทเนาะครับเนาะต่อรองเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับควายตัวนี้ผสมพันธุ์ก็ดีนี่ครับ มีมีผลงานเลยดีเนาะ
มีครับมีครับ
พ่อใหญ่พ่อกับลำตัวซ้ำกันครับควายตัวนี้
แถวสองคู่
แขวสองคู่ ครับก้นดีก้นงาม ประกันตำนี้เนาะครับผม
ครับผม
ครับผมอ่ะควายตัวนี้ถือว่าดีเอามานี่พี่น้องสนใจต้นใจโทษทักเพิ่นมาเด้ออันเบอร์หยังก็ครับผม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดสี่สอง
แปดสี่สอง
หกห้าแปดเจ็ด
หกห้าแปดเจ็ดจากห้อยทั้งไหนครับผม
กาฬสินธุ์ครับ
เอาเจ้าเก้าเจอน้องฮอนด้าครับสวัสดีครับโซโซมันครับป้าครับพี่น้องเข้าไปเบิ่งควายตัวต่อไปนะครับผม พี่น้องทนจิตทนใจก็โทษทักเพิ่นนะครับเด้อควายตัวนี้ครับผมยางเราเขามาทางนี้จะเข้าครับพี่น้อง เราเขามาเบิ่งในตลาดบรรยากาศนะครับ ป้าตัว เป็นตะเป็นตะเคียงทางตัวเขาเนาะ <laughs> เขากลางเป็นว่าไหม ของผู้ใดควายตัวนี้ เออนี่ครับควายเขาใหญ่เขายาว แม่ลูกที่อ้ายนี่ เท่าไดแม่ลูกโคนี่อ้าย สามสิบหกสามหมื่นหก ลูกผู้กับลูกแม่ละเนี่ย ลูกผู้กับแม่แม่กับเพิ่นจะขายสามสิบหก อืม อ๋อ นี่ครับขายสามสิบหก
บ่แล้วนี่แม่แม่มัน
โอ้นี่แม่กับลูกเพิ่นขายสามหก มาส่งมาได้เด้อ
แม่นี่ครับตัวนี้มันแบบบ้าทันด้วย
ไปครับพี่น้องย่างรอบไปเบิ่งอีกครับบัดนี้ ของเจ้าที่ไอ้ เท่าใดจักบาท สามหมื่นเนาะ ต่อรองก็ได้ ตาตาแต้มแจ่มจ้ำ นี่ สามหมื่นต่อรองกันได้ ฝากเบอร์เข้าเดียว
ครับผม
เบอร์หยัง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง
สามศูนย์หนึ่งหนึ่ง
สามสามสอง
สามสามสองต่อรองกันน้อยเนาะ เอาจากไหนห้อยทางไหนเนาะ
ทางกุดลังครับ
กุดลังสารคามเฮานี่บ้านใกล้กันกับบ่าวสุริยะสวัสดีครับผมส่งมาได้เด้อครับป้าครับพี่น้องไปเบิ่งกล้วยตัวต่อไปครับผมไปยางไปรอบทางนี้ครับ ยางเลาะของมาเบิ่งในตลาดนะครับผม ขายแล้วบ่ตัวนี้
ขายแล้วครับ
เจ้าของเจ้าของของผู้ใด
ของผมครับตัวนี้
เจ้าขายตัวนี้เนาะตัวนี้ไหม
ขายสองหมื่นเจ็ดครับ
สองหมื่นเจ็ดคือยังกล้วยทองเนาะ
ครับ
คือดิ
แต่มันหมันอยู่ครับ
แมันโอ้หมันขันหมันแสดงว่าบ่ทองเนาะ
ครับก็ท่องครับ
อืมเอา พี่พอจะอยู่ทางไหนพอมาขายกล้วย
ผมอยู่บอระบือนะครับ
บ้านใกล้กันกับบ่าวสุริยะ
ครับผม
ถามว่าบ่าวสุริยะใส่
<laughs> ถามว่าอยู่ร้อยเอ็ดครับ
อยู่ร้อยเอ็ด ใกล้กันนี่ก็ตัวเนาะ
ใกล้กันครับสารคามกับร้อยเอ็ดก็ติดกันเนาะครับ
เออ ห่างจากกันหกสิบสามกิโลนึงไหม
ครับบ่ไกลกันครับนี่
ไปสวัสดีพ่อสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ไปพี่น้องเขายางเลาะไปเบื้องทาง อ่าอื่นนะครับผมย่างไปเรื่อยๆครับผมย่างเลาะมาทางนี้ครับผมย่างเลาะเขามาตลาดจะเข้า นี่ ย่างเลาะหาพี่หาน้องครับบรรยากาศ โอ้ ย่างเบื้องตัวนี้ก็น่าคือยังแน่นดีอีพอสวัสดีพอพอสวัสดี ได้มาจากตัวก็มาเนี่ย สองตัวเอาตัวนี้ซะเอาพอเท่าใดพอจะเปิดราคาไว้ สามสาม สามสามนี่ครับกล้วยตัวนี้ คือยังกล้วยทองเนาะ มันคือเสือนบ่ โอ้ขายลูกแล้วติแยกลูกไปแล้วตัวนี้ไหมนี่ครับกล้วยตัวนี้ ว่าตัวนี้ก็ถือว่าดีอยู่เพิ่นเปิดเพิ่นเปิดราคาไปสามสิบสามพี่น้องอย่างไรก็ต่อรองเอาเอ๊ะพอเจ้าฝากเบอร์ได้บ่พอขอได้เบอร์ ศูนย์เก้าสาม สี่เจ็ดหนึ่ง ศูนย์สองศูนย์เก้าจากอีพออยู่ทางไหนหนอ เอาบ้านเดียวกันก็บ้านสุริยะตัวนี้เอาสวัสดีพอสวัสดีครับ นี่ครับเพิ่นเปิดไปสามสามพี่น้องอยากได้ก็โทษทักมาโลดเด้อต่อรองกันเอาอืมนี่คนดีคนงามอยู่ แต่ว่าเพิ่นแยกลูกไปแล้วครับนี่ บอกแม่บอกแม่พันธุ์ตัวนี้ ให้ลูกงามเนาะพอเนาะอืมครับป้าครับพี่น้องย่างไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับผม โอ้ขั้วนี่แม่ขั้วใหญ่ไหม อ้าถึงที่เม็ดตัวโตใหญ่ครับ ขั้วใหญ่
แม่นเป็นแม่ลูก
แม่ลูกบ่ กุ้มขายยกยกนี่เท่าไหร่ครับยกบนนี่ เจ็ดหาเนาะนี่ ขายบนนี่สามตัวแม่ลูก ลูกแม่แม่แม่ เพิ่นเปิดราคาเปิดราคาไปเจ็ดหมื่นห้าครับต่อรองกันได้น้อยเนาะ ต่อรองกันได้ แม่กระท้อง ซื้อสามได้สี่ เออซื้อสามได้สี่แม่กระท้องโอ้ครับ นี่ครับว้ยไอ้ฝากเบอร์ซะพี่น้องเพิ่นสิโทรมาหาไอ้ ศูนย์
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
สี่สามหนึ่งหนึ่ง
สี่สามหนึ่งหนึ่ง
สี่สี่เก้า
สี่สี่เก้าจากง่ายทั้งไหนหนอ เอาบ้านไกลกันก็บ่าวสุริยะโชคดีได้เด้อครับนี่เจ็ดหมื่นห้าครับเพิ่นห้องแต่ว่าราคาแท้เพิ่นจะเว้ากันได้ครับผมจะได้เฝ้าโทรมาตอนนี้นะครับเด้อ ลูกก็งามครับแม่ก็ดีครับป้าครับพี่น้องเขายังรอมาทางพี่ครับผม โอ้บ่ธรรมดาคนก็หลายครับ คนซื้อคนขายหลายครับครับมื้อนี้ เทิงพวกเขามาซื้อ อาจจะมาซื้อมาขายไอ้
ไหวมาเบิ่งค่อยไปเลี้ยงครับ
ว่ามันค่อยไปเรียกโอ้ยบ่อื่นบ่อยากบ่เด้อเจ้าอยู่ทางไหนมาหาเบิ่งกล้วย
อยู่ใกล้ๆนี่ครับ
โอ้เจ้าท่านขอบคุณนะสวัสดีครับป้าครับพี่น้องขอให้โชคดีขอโชคมาเด้อ ป้าครับพี่น้องยังยังรอมาทางนี้ครับ ควายพ่อสัก ขายแล้วบ่ เท่าใดล่ะแม่ลูกคน
แม่ลูกครับ
โอ้บ่แม่ลูก
แม่ไง
แม่ใหญ่กับน้องมานำกันเนาะ เท่าใดเด้อโตใหญ่พอนี่
โอ้สี่ห้าครับ
สี่สิบห้าบ่ได้บอกเลขตัวมันบ่บอกราคาควาย อ่อนซ้อนคือยังควายทองเนาะ อืม
ร้อยสี่สิบหก
ร้อยสี่สิบหกความสูงนี่หน้าตาดีตาแต้มแจ่มจ้ำอ่องข้อดีสีดอกเราย่างดีเนาะ สีเหลืองอุ้ยหุ้ยเพิ่นเปิดไปที่เท่าไหร่ก็คือ
สี่ห้าครับ
สี่สิบห้าต่อรองไหนเนาะอองสิบ่ถามหลายดอกสิได้ขายอยู่เบอร์หยังก็คือเบอร์เฮาศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดหกศูนย์
สองเจ็ดเก้าห้า
สองเจ็ดเก้าห้าใจอีพอใหญ่พรศักดิ์เลขาคือเจ้านายพ่อใหญ่เสียงก่อ
แต่ว่าจะเป็นหนึ่งเป็นไปหมด
เป็นได้ทุกอย่างเนาะอ่ะสวัสดีพอสวัสดีครับมาครับพี่น้อง ย่างเลาะไปเบิ่งโตต่อไปครับผมมัน ฮะ เอาสวัสดีพ่อใหญ่บัดเป็นยังไงคือยังหัวแต่เห็นหน้าไปรีอยู่ใส่มาว่าหั่น
โอ้รถไปเก็บเอารถไปเก็บ
เอารถไปเก็บมันบ่ได้มาจากโตมานี่
ได้มาหาหกตัว
ห้าหกโต แม่ลูกบอกเฮ้ยไหนนี่
ครับแม่ลูกครับ
ใส่แล้วลูก
นั่นครับ
โอ้เลี้ยงเลี้ยงเนี่ย
แม่นครับลูกผูลูก
ลูกผู้นี่ลูกผู้โตเลี้ยงเลี้ยงนี่
แม่สูงร้อยสี่สาม
แม่สูงร้อยสี่สิบสามเปิดเท่าไหร่แล้วพ่อแม่ลูกคนนี่
ผมเปิดไว้สามหมื่นห้าครับ
สามหมื่นห้าเขาตั้นมาให้ราคาไป
โอ้ให้เศร้าหา
<laughs> ให้เศร้าหาเออเอา
สองแสน
ตะกี้สองแสนปลายเนาะวันนี้เขามาให้สองเท่าไหร่ก็
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าเขาแต่ว่าเขาเปิดไปที่
เปิดไว้ที่สามหมื่นครับ
สามหมื่น
สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าเอาต่อมาเทียเดียวเป็นหมื่นทั่วติดตัวพ่อสามเทียกับเบิดเนาะ
แม่น
เออเอายังสิถ้าพอฝากเบอร์พี่น้องซะที่พี่น้องเพิ่นอยากโทรหา
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ด
สี่สี่ห้าสาม
สี่สี่ห้าสามอีพออยู่ทางไหนเนาะ
อยู่กันทรวิชัยครับมหาสารคาม
เจ้าเก้าเจ้าเดิมนะพอเนาะอีพอใหญ่วัดอ่ะสวัสดีครับผมโชคมาเด้อพอเด้อ นี่ครับพี่น้องยังเลาะมาทางนี้หลังจากบอกว่าอีพอใหญ่เอ่อวัดแล้วอยู่ทางกันทรมหาวิทเอ่อกันทรมหาสารคามแล้วก็ยางเลาะมาทางนี้ครับผมคนหลายครับมื้อนี้ถือว่าดียางเลาะมานี่กันครับผม โอ้ก็หน้าตาเป็นตาหักแต่ไอ้หวัดดีไอ้ เจ้าได้ไหมยังตัวไอ้ หาขายแล้วบ่ โอ้ท้ายแล้วติโอ้จะสั่นโอ้บ่าวสุริยาเห็นงามบ่ได้เด้ครับเห็นคนรอคนสวยบ่ได้เด้อเอาขอบคุณหลายเด้อไอ้เด้อมาครับอันนี้ท้ายแล้วเพิ่นเอาให้ได้ขายเร็วๆไอ้ โอ้โอ้แมนแมนแมนครับมาครับพี่น้องเขายางหลอกมาทางนี้ครับผมทางนี้ครับผมมันยางหลอกมาทางนี้
สี่พัน
อีพอสวัสดีครับ พอได้ไหมยังตัวพอ
สี่ตัวครับ
ตัวที่ตัวเท่าไหร่พอตัวนี้
คู่นี้ว่าจะได้
โอ้
หาหมื่นครับ
คู่นี้อยากได้หาหมื่นอยากได้หาหมื่นโอ้หน้าตาดีต้นเนาะพอเนาะนี่ไหมหน้าตาดีอยู่
เวียดให้
เรียกเขาให้เท่าไหร่แล้ว
สี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดเขาอยากได้จักหน่อยเนาะ
ครับ
ถ้าอยากได้จักหน่อยเดี๋ยว ถ้าเทพี่น้องเพิ่นอยากโทรมาฝากเบอร์จะข้าในพอ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกหนึ่ง
แปดหกหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดหกสามครับ
ศูนย์เจ็ดหกสามมีพออยู่ทางไหน
ทางกุลังครับ
กุดลังโอ้หน้าตาโงเฮงอีพอก็ยังผู้นำเนาะเจ้าแม่ <laughs> คือยังผู้นำเป็นคนมีศีลมีท่านตัวอีพอเจ้าเบื้องหน้าตาโงเฮงแม่นบ่
ครับ ครับ
เนาะอืมเท่าไดก่อนราคามัน
หาหมื่นครับ
ห้าหมื่นขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพอเด้อสวัสดีพอสวัสดีครับป้าครับพี่น้องย่างไปหาพี่หาน้องต่อไปครับ นี่คนซื้อคนขายก็หลายครับมาเห็นนี่พอทางกุดล่างแล้วก็ถามแล้วก็ผู้ขายยางมาทางนี้จะเข้ากันครับผม โอ้ข้อยตัวนี้แม่ เจ้าเปิดเท่าได้ไอ้ สองหมื่นสอง ท่องบอกคือยังใหญ่แท้ ท่องบ่ เพื่อมันโพนซื้อ อ๋อสองหมื่นสอง ราคาสองหมื่นสองข้อยตัวนี้ ผู้ใดจะได้ต่อรองเอา
เพราะว่าลูกมันขายไปหมื่นสามพันห้า
ลูกขายไปสามหมื่นเออหมื่นสามพันห้า เออคิดว่าจะท่อง เอาจังสิถ้าฝากเบอร์ถ้าห้าเตพี่น้องมาโทรมา
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกห้าสาม
หกห้าสาม
เจ็ดศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดศูนย์หกหนึ่งจากย่ายทางไหนนอ
น่าเชื่อครับ
โอ้ยบ้านไกลกันก็บ้านสุริยะสวัสดีครับอันนี้ครับพี่น้องทดยืนใจมาเอาได้ค่อยอ่างไงซื้อหนึ่งได้สองมีโอกาสทองเนาะเพราะว่าเขาขายลูกไปแล้วเนาะมาครับพี่น้องไปเบิ่งควายตัวต่อไปครับขอบคุณนายเด้อ หลายคักหลายแน่คนซื้อคนขายนี่นี่เวียดนาม เวียดนาม
รถจันทร์สิ
มีใครเอายัง คนกำลังต่อกันอยู่ครับ ต่อราคาเอาเวียดนามก็หลายมื้อนี้ไปยังมาข้างพี่ครับผม นะเวียดนามเพิ่นกำลังต่อรองกัน อ่ะซื้อขายดีครับผมมื้อนี้เวียดนามเหมาเบิดแล้วครับตลาดนี่บ่จงไว้ดอกแต่ว่าเพิ่นกำลังต่อกันอยู่นะพอเนาะ จังได๋ก็เวียดนามบ่เบิดครับแต่ว่าเจ้าต่อรองกันอยู่ ผู้ซื้อก็อยากได้ถือแล้วผู้ขายก็อยากได้แพงธรรมดานะพอเนาะ ไปครับยางเลาะมาทางนี้ครับผม เราเบิ่งบรรยากาศทางนี้ครับพี่น้องคนซื้อคนขายบรรยากาศดีครับมัน นี่ครับกล้วยถึงไง เวียดนามอยู่กำลังต่อรองอยู่ครับนี่ เวียดนามกำลังต่อรองอยู่ครับนี่ เวียดนามกำลังต่อรองอยู่ ราคาเท่าไหร่ย่องให้กัน
บัวผมผมก็ว่าเงินตัวใดบัวห้าหามันสามหมอ มาเรา
<laughs> เออนี่กำลังต่อรองกันอยู่ครับ
ขายเท่าที่ว่าขาย
อืม
จบ จบเลย
นี่ตัวใหญ่
นะ ไม่ เออเอาไม่เอา
<laughs> นี่
มันขายไม่ได้ มันขาดทุนแหม
อืม นี่
เมียจะหนีไปเอาผัวใหม่แล้ว
ให้ว่านี่เวียดเวียดนามเบิดนี่ครับนี่เวียดนามเบิดแต่ว่าให้ผู้นี้มาต่อผู้เดียวครับนี่ มาสู่กันซะก่อนนี่แต่ว่าเวียดนามมายืนตาซื้ออยู่ครับนี่ คือว่าหมู่นี่มันกลุ่มเดียวกันนี่ครับนี่กลุ่มเดียวกัน
ขายแล้ว
นะครับ
บ่ขาย
เราไปเบื้องโตต่อไปครับผมบรรยากาศมาเบื้องบรรยากาศครับพี่น้องไทยๆนะครับไทยๆคลิปมาเบื้องบรรยากาศเวียดนามต่อรองกันครับ
กูรู้มึงจะไปชนเนี่ย
เออ เออ ห้วยถึก
ไม่ขายขายไม่ได้
เอา <laughs> นี่ หยอกกันแล้วเวียดนามบอกยากละ <laughs> อันบ่ได้ราคาบ่ปล่อยอย่างง่ายเฮาไอ้ฮอนด้าเฮา <laughs> ลาวโน่เหรอ
บอบอ พันหาว่าขายว่าขาย เออว่าขายเขาว่าขายสองพันไม่ขาย อย่าพ่นนะกูมึงเลี่ยออกแล้วมึงพ่นน่ะ มึงได้เลี่ยออกแค่ไม่ขาย บอสามพันขายอยู่นี่
พาไปหาอีมาลี่ฮีตีเนี่ย
<laughs> สิพากันไปเขมรบัดมันบ่พ่อใหญ่หมู
เออเออเออมันไม่ยากหรอกมันขาดทุน
ก็พอขายยาก็ลูกก็ชื่อจริงก็พอ
เออก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่อยซื้อตัวใหม่ค่อยซื้อตัวใหม่ครับ
อืมเอา เบิ่งบรรยากาศครับ อืม
จบข่าวรู้เรื่อง
อืม
มันขายไม่ได้
นี่ครับ ตก
ไม่มึงช้า
ตกลงกันซื้อขายกันเรียบร้อยแล้ว
จะซื้อไหมอ่ะ เออสี่พันน่ะ
สี่พัน
นี่เขาซื้อสี่พันน่ะ
บ่
เออมึงช้าน่ะ
นี่ว่ามันตกลงกันแล้วว่าถ้าตกลงกัน
เท่าไหร่เท่าไหร่เขาขายแล้วเนี่ย
เออ
สองพันบ้าบ่ ไม่ได้ขายให้ได้สองพันน่ะ
ไปแบ่งกัน
ไม่ได้ยาฉีดเนี่ย ห้ามฉีดนะ
<laughs> ขัดสีได้เลี้ยวออกกันวะ
มึงได้เลียออกเลยห้ามฉีด
<laughs> ขัดสีได้เลี้ยวออกกันดิ
มันขายไม่ได้เราขายแล้ว
เออเอาเบิ่งบรรยากาศครับมันนี่
ขายก็ซื้อดิอ่ะ
ลูกก็ชื่อบ่
เอาซื้อก็ซื้อ เออ
เออเอา
เอาซื้อก็ซื้อ
เออ
ว่าจังไงล่ะเจ้า
ขันคือว่าขันฉีดเลี้ยวออกดิ
ถ้าฉีดได้เลี้ยวออก
ได้เลี้ยวครับ
มึงได้เลียมือนี่มึงได้เลียเฮีย
เออ
บ่ยอมเลยลูกพี่บ่ยอมเลยเขา
เออไม่อ่านด้วย
เออ
เออ
เท่าไหร่ก็หาเท่าไหร่ก็ สี่พัน
เอาเราจะ
สี่ครับ
หาสี่
เอาซีเราจะเอาซี
เอาคนไทยก็จอบสิเวียดนามก็จอบ
เออเอาเบิ่งรถเนี่ย
นี่ยังไงเขาเอง